ถึงแล้วครับคุณท็อป วันนี้ผมมาขับรถให้คุณท็อปเป็นวันสุดท้ายนะครับ อีกสองวันผมจะกลับบ้านนอก เดี๋ยวชัยจะมาขับรถแทนผม คุณท็อปไว้ใจเขาได้นะครับ เขาเป็นคนซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบสูง แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ
ทำไมล่ะมอส ทำไมออกกระทันหันแบบนี้ล่ะ ไม่โอเคกับงานนี้เหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณท็อป คือว่า ลูกเมียของผมอยู่บ้านนอก แล้วตอนเนี้ย ลูกผมกำลังจะเข้าโรงเรียน เมียผมอยู่บ้านเลี้ยงลูกคนเดียว คงลำบากไม่น้อย อีกอย่าง อยู่ที่นี่ผมก็ไม่มีบ้าน ต้องอาศัยเช่าบ้านเขาอยู่ ผมคิดไว้แล้วว่า จะกลับไปหางานทำเพื่อที่จะได้อยู่ดูแลลูกเมียที่บ้านนะครับ
มอส ผมขอถามคุณหน่อย ถูขนาดเนี้ยเลขออกแล้วมั้งมอส คุณชอบในงานนี้ไหม
ชอบครับ
แล้วคุณรักบริษัทไหม
รักมากครับ
แล้วชอบอยู่ในเมืองแบบนี้ไหมล่ะ
ชอบครับ ผมเคยฝันไว้ว่าจะมาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ ผมอยากพาลูกเมียมาอยู่ที่นี่ แล้วก็อยากพาลูกมาอยู่ในเมือง มาเรียนโรงเรียนในเมือง เพื่อที่จะได้มีการศึกษาที่ดีกว่า แต่ว่า
มอส เดี๋ยวคุณเข้าบริษัทไปฝ่ายบัญชี เอาเงินสามล้านไปซื้อบ้านก่อน แล้วคุณค่อยทำงานใช้คืนผม ผมไม่คิดดอกเบี้ยคุณ เดือนหน้าพาลูกเมียมาอยู่ด้วยเลยนะ ส่วนการศึกษาของลูกคุณอ่ะ เดี๋ยวผมจะจัดการเอง คุณไม่ต้องเป็นห่วง
คุณท็อปครับ ผมว่ามันมากเกินไป ผมรับไว้ไม่ไหว มันไม่เหมาะกับผมหรอกครับ
มันไม่มีอะไรเหมาะไม่เหมาะหรอก เราอยู่ด้วยกัน เราก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน
ขอบคุณมากครับ